ภาษามือไม่สบายทำแบบนี้นะคะ ไม่สบาย ถ้าเจ็บหรือปวดก็จะอ่ะ นิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นกากบาทแล้วก็ถูกกันอย่างนี้ ก็จะเป็นเจ็บ ปวด แต่จะใช้ปากพูดด้วยนะคะ ว่าเจ็บหรือปวด ปวดหัวนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ปวดหัว ปวดหัว หรือเวียนหัว ก็เวียนนิ้ววน เวียนหัว ไอนะคะ ก็ <coughs> ไอ หรือเจ็บคอ ชี้ที่คอแล้วก็เจ็บ ถ้าน้ำมูกไหลก็น้ำมูกก็คือเหมือนสั่งขี้มูกเลยค่ะ น้ำมูกไหล ไปหาหมอ หมอทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ฉีดยา อันนี้คือเหมือนฉีดยา ไปหาหมอ ยานะคะ ก็นี่ชูขึ้นแบมือ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ยา กินยาเนี่ยค่ะ ทานยา ปวดมากหรือปวดน้อย ถ้าปวดมากก็มาก มากทำมืออย่างนี้นะคะ มาก ถ้าปวดน้อยก็เอานิ้วก้อยกับนิ้วโป้ง มานี่กัน แล้วก็น้อย นิดหน่อย คุยกันภาษามือนะคะ